ผมไม่ได้สนใจหรอกจะเป็น ประธานกรรมาธิการหรือไม่เป็น ไม่เป็นก็ได้เป็นก็ทำงานให้พี่น้องประชาชน นะครับ ฉะนั้นเรื่องราวมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น นายสิระ นะครับหรือคุณปรินา ไม่ว่าสภาเล็กสภาใหญ่ก็ป่วนผมกวนผม อะไรต่างๆนี้ยิ่งกวนผมได้มากยิ่งได้รางวัลจากพรรคอีกโอ้เลยแสดงบทบาทกันอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อเมื่อประพฤติตัวเช่นนั้น ผมก็จะเป็นที่ต้องตรวจสอบ นะ ประวัติบุคคลทั้งสอง ทั้งสามคนนั่นแหละนะ นะ คุณปรินาก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว นะถูกฟ้องคดีบุกรุกป่า แถมพ่อโดนด้วยอีก นะนะครับครบเซต คุณสิระเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตรวจสอบกันดูนะก็ตรวจสอบจนก็ได้ว่าเคย ต้อง โทษจำคุกนะครับ คดีข้อหาข้อฉ้อโกง นะที่ศาลแขวงปทุมวัน นอกจากนั้นยังมีเช็คอีกคดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับ มีคดีอื่นผมก็ตรวจสอบหมด นะเพราะว่าเรื่องเช็คสี่คดีเนี่ยศาลพิพากษาจำคุก นะทั้งสี่คดีเลย ห้าเดือนห้าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเป็นปีหนึ่งพอดี นะครับแต่ที่ไปเตะเขากรามหักเนี่ย ที่จังหวัดแพร่นะครับ ศาลรอลงอาญา ไปขับรถชนคนตายแล้วหนีที่ประจวบ ศาลรอลงอาญา นะครับ เนี่ยต้องโทษศาล นะขนาดขับรถชนคนตายแล้วหนียังรอ ก็ให้มามีบทบาทในสภาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจำคุกไปแล้วมันก็หมดจบไปแล้วใช่ไหมฮะ เอาละครับ ก็เมื่อตรวจสอบได้ ผมก็ต้องขอเอกสารต่างๆทั้งหลายไปยัง ศาลไปยังสถานีตำรวจเหล่านี้นะครับก็ได้คำพิพากษามา หลายๆคดีเนี่ยมันจะมีแค่คดีเดียว ที่ ทำให้ขาดคุณสมบัติ นะครับก็คือคดีฉ้อโกง เรื่องเช็คมันพรบเช็คนี่ ไม่เกี่ยวนะครับทำร้ายร่างกายขับรถชนคนตายไม่เกี่ยว นะเพราะรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบเขาบอกว่า เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา คำว่าเคยต้องคำพิพากษานี่ไม่จำเป็นต้องจำคุกนะครับ รอลงอาญาก็ได้ นะฮะ นะแต่ว่า เมื่อขอไปศาลแขวงปทุมวัน คดีมันยี่สิบกว่าปีแล้ว ศาลเขาก็มีให้เฉพาะคำพิพากษาศาล ชั้นต้นนั่นเองนะครับ นะเขาไม่ส่งหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาให้ นะ เพราะหัวหน้าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่กล้าเซ็นรับรองว่าจะเป็นยังไงไหมก็ไม่เอาตัวเขามาเสี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ได้แต่คำพิพากษาศาลชั้นต้นมา แต่คนอย่างผมหมายถึงเป็นตำรวจนายตำรวจระดับสูงพนักงานอัยการ นะครับหรือว่าผู้พิพากษา หรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยมองแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ว่าคดีมันถึงที่สุดแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าระบบการจัดเก็บสารบบเอกสารของศาลเขาเนี่ยนะ พอยี่สิบปีก็ต้องทำลาย นะก่อนจะมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นคุณจะเบิกความฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยยังไงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเมื่ออุทธรณ์มีคำอุทธรณ์คำแก้อุทธรณ์ฎีกามีคำแก้ฎีกาเขาเผาทิ้งหมด นะครับยี่สิบปี เขาก็จะเก็บไว้เฉพาะ คำพิพากษาเท่านั้นเองดังนั้นคดีนี้ไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาไม่มีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษา ศาลชั้นต้น แห่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็แสดงว่าจบด้วยคำพิพากษาชั้นต้นคือติดคุก สี่ปี ส่วนจะเอาเงินไปชดใช้ผู้เสียหายตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ก็ศาลเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ ติดคุกไปสี่ปีส่วนที่คุณสิระ ให้การต่อศาลนะหรือสื่อทั้งหลายว่า หลังจากมีคำพิพากษาแล้วก็ประกันตัวไปนะครับไปชดใช้เจรจาชดใช้ค่าเสียหาย